หลากถ้อยร้อยทำนอง หลากมิติภาษา หลากลีลาวรรณคดี หลากวิถีคติชน
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังหลากถ้อยร้อยทำนองในตอนนี้ดิฉันรองศาสตราจารย์ ing-orn สุพันธุ์วณิชเป็นผู้ดำเนินรายการในตอนนี้ขอเสนอคำอาทมาตนะคะสะกดออ่างนะสระอาททหารมอม้าสระอาตอปตักอาทมาตนะคะ เมื่อเราเร็วนี้ดูละครขุนศึกนะฮะหรือว่าอ่านหนังสือ ขุนศึกเนี่ยก็มีคำคำหนึ่งคำว่าอาทมาต อาจจะมีหลายคน อาทมาตนี่แปลว่าอะไรเนาะนะไม่เข้าใจนะคะตอนนี้พระยาอนุมาราชทนนะคะท่านก็บอกว่าคำคำนี้น่าจะมาจากภาษามอญนะคะแล้วก็มีคำว่าสมิงอาทมาตด้วยนะคะผู้รู้ก็กล่าวว่าเป็นภาษามอญนะเนี่ยอาทมาตเนี่ยหรือสมิงอาทมาตเนี่ยถ้าสมิงอาทมาตเนี่ยเป็นบรรดาศักดิ์นะบรรดาศักดิ์มอญแล้วก็ถ้าแปลแยกออกจากกันเนี่ย สมิง อาทมาตจะแปลว่าอะไรไม่รู้แต่รวมๆไปแล้วเนี่ยนะคะเป็นสมิงอาทมาตเนี่ยแปลว่าแม่กองนะเป็นคำเก่าของมอญตอนนี้พระยาอนุมาราชทนนะท่านก็กล่าวว่าที่แปลว่าแม่กลองเนี่ยก็อาจจะเดาตามรูปคำนะรูปความเป็นไปได้นะแปลว่าแม่กลองตอนนี้ทำอะไรล่ะแม่กลองของอะไรพระยาอนุมานท่านก็สันนิษฐานต่อไปนะเอ๊หรือคำคำนี้เนี่ยจะมาจากภาษาสันสกฤตว่าอาตมาตออ่างสระอาตอเต่ามอม้าสระอารอเรือถอถุงซึ่งเป็นภาษาสันสกฤตเนี่ยนะคะแล้วก็พราหมณ์ปสศาสตรีก็ชี้แจงไว้ในหนังสือวรรณคดีสมาคมว่าอาตมาตเนี่ยมีในภาษาทมิฬเป็นภาษาปากใช้พูดกันเท่านั้นหมายความว่าลับ ตอนนี้มาแล้วสมิงอาตมาตก็แปลว่าในกองสืบราชการลับก็เข้าท่านะฮะก็แปลว่าเข้าได้ดีกับกองอาตมาตก็คือกองหน่วยสืบราชการลับนั่นเองนะฮะแต่คำนี้ไม่ปรากฏในภาษาทมิฬนะคะภาษาทมิฬก็ท่านก็สันนิษฐานว่าภาษาทมิฬเนี่ยจะได้มาจากภาษาอื่นอีกทีนึงตกลงคำว่าอาทมาตเนี่ยเราก็ไม่อาจจะบอกที่มาได้ชัดเจนแต่ว่ารู้แต่ว่าเป็นศัพท์ที่มีอยู่ในภาษามอญนะเป็นชื่อตำแหน่งนะเกี่ยวกับการทำราชการลับนะกองอาสาอาทมาตหน่วยสืบราชการลับนั่นเองนะคะนี่คำนี้ก็เลยเป็นคำที่อยู่ในเรื่องขุนศึกนะเอามาใช้นะท่านผู้ฟังก็ได้ความรู้ขึ้นมาว่าเกี่ยวกับลับๆนะเรื่องลับหน่วยสืบราชการลับอะไรอย่างเงี้ยนะหลากถ้อยและทำนองในตอนนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะพบกับรายการหลากถ้อยและทำนองได้ใหม่ในตอนหน้าดิฉันรองศาสตราจารย์ing-orn สุภามิตรขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
หลากถ้อยร้อยทำนอง โดยภาควิชาภาษาไทย คณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ร่วมกับสถานีวิทยุจราจรเพื่อสังคม FM 99.5